จากที่ผมมีโอกาสได้รับ ทูตนะครับผู้แทนราษฎรจากประเทศต่างๆนะครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสภาของเรา ฟุ่มเฟือย ครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับใหญ่เกินไปฟุ่มเฟือยเกินไปผู้นำจากเยอรมันถามว่าเราเสียค่าแอร์ เดือนละเท่าไหร่ ผู้นำจากเวียดนามถามว่าทำไมสภาของเราใหญ่กว่าเขา3 เท่า นะครับผู้นำจากเดนมาร์ก บอกว่าเขาไม่เคยไปที่ไหนเลยที่หลงทางขนาดนี้ ว่าทุกงบประมาณเนี่ยถูกใช้จ่ายในประเทศที่ประชาชนล้มหายตายจากภาวะเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นถ้าเรายังทุ่มเทสรรพกำลัง นะครับโครงการนี้เป็นแค่อีกหนึ่งตัวอย่างนะผมว่าปีหน้าเดี๋ยวก็มีอีกนะมีลานจอดฮอมี อะไรดีอะครับ ไม่รู้อะครับผมจินตนาการไม่ออกผมไม่ถนัด <laughs> นะครับแต่ว่าการตกแต่งสภาจะไม่มีวันสิ้นสุดครับไอ้ผมว่าตรงนี้ต่างหากครับผมไม่ได้สำคัญนะว่าผมก็มองว่า100 ล้านน่ะถ้าเทียบกับหลายโครงการนะพี่หนึ่งนะโอ้โห500 ล้าน1,000 ล้านกัน อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับหน่วยงานราชการนะครับแต่ถ้ามองสะท้อนไปในบริบทประเทศนะฮะคิดว่าเรื่องนี้ผ่านไปท่ามกลางคำสาปแช่งของคนในประเทศแน่นอนและผมรับประกันว่าจะไม่ได้ใช้งาน